สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้พามาฟังเสียงอึ่งอ่างนะคะ สวัสดีค่ะ เมื่อคืนนี้ฝนตกฟ้าร้องคะนองอย่างหนักหน่วงนะคะ อุ๊ย วิวนี้สวย ได้ยินเสียงอึ่งอ่างไหมคะ เมื่อคืนนี้เรานอนหลับไม่สนิทเลยค่ะ เพราะว่ามีความกังวล เทวดาร้องไห้ค่ะ เมื่อคืนนี้เทวดาร้องไห้ อันนี้จะให้ดูมุมนี้นะคะ สกปรกนิดนึง เป็นบ่อกักเก็บน้ำจากน้ำใช้ในครัวเรือนของเรานะคะ ท่วมเลยค่ะ ปกติเขาไม่เคยท่วมนะคะ น้ำท่วมแล้วค่ะ ตกไม่กี่ชั่วโมงนะคะ แต่ตกแบบหนักหน่วงมาก หนักหน่วงมากค่ะ น้ำท่วมแล้วค่ะ เดี๋ยวพามาฟังเสียงอึ่งอ่างนะคะ สวนป่าเล็กๆ หลังบ้านของเรา น้ำท่วมแล้วค่ะ เดินไม่ได้ค่ะทุกคน ต้องใส่บูทแล้วล่ะค่ะ ต้องใส่บูทแล้วล่ะค่ะ สวยงาม เดี๋ยวเรามาเด็ด ต้นชะอม ปกติโซนนี้เราจะลงชะอมไว้หลายต้นนะคะ ประมาณห้าหกต้นได้ค่ะ แต่ว่าเหลือแค่ต้นเดียว เพราะว่าน้องเขาไม่ทนน้ำท่วมนะคะ เหลืออยู่ต้นเดียว แล้วจะรอดให้เราไหมคะเนี่ย ต้นไม้ชนิดนี้ไม่แน่ใจค่ะว่าต้นอะไร เพราะว่าเราได้ชอบปลูกหลากหลายสายพันธุ์ไว้นะคะ คงต้องรอผลผลิตเขาออกถึงจะทราบนะคะ